แต่เปลว สีเงินบอกผมไม่ใช่โหรแต่แฟนๆชอบถามจะไม่ตอบซะเลยก็กลัวเสียฟอร์มจึงแฉลบไปตอบว่า ไม่ปอปลาก็ออ่าง แม่หมอฟองสนานแทงเต็งอนุทิน เลย16สิงหาไปดวงคุณอนุทินพุ่งทะลุเก้าอี้นายกเขาว่ากันไว้อย่างนี้ปอปลา ปอป้อม
อืม
ออ่างออนุทิน
ค่ะ
นั้นมี แต่สอสาลา ไม่มี ส่วนนี้ เปลว สีเงินคนปลายซอยทีนี้ฮะมาฟังคอลัมนิสต์อาวุโส อักษรปริศนานายกนะหลังจากที่ พักยกกันช่วงนี้
ค่ะ
รอโน่นศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 16 แล้วค่อยว่ากันอีกรอบนะ
หลัง 16 ใช่ ค่ะ
อักษรปริศนานายกโดย เปลว สีเงิน คุณ เปลว สีเงินบอกว่าต่อไปนี้เป็นรายการเลื่อน ที่ศาลรัฐธรรมนูญกรณีผู้ตรวจการแผ่นดินส่งนะเสนอชื่อพิธาโหวตซ้ำได้หรือไม่ ศาลบอกว่าเลื่อน นะ พิจารณาคำร้องใน16 สิงหา ที่สภาวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาแถลงนะ ว่าการประชุมรัฐสภาเลือกนายกก็ต้องเลื่อนออกไปก่อน
ค่ะ
นะที่พรรคเพื่อไทยภูมิใจไทย คุณภูมิธรรมเวชยชัย การแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาล เลื่อนออกไปก่อนนะ
อืม
คุณ เปลว สีเงินในรายงาน จบข่าวโรคเลื่อน นะ เป็นโรคติดต่อ เลื่อนศาลรัฐธรรมนูญ
เออเลื่อนกัน
เลื่อนประธานรัฐสภาประชุมเลือกนายกเลื่อน
ใช่ ค่ะ
พรรค
เพื่อไทยก็เลื่อน
เพื่อไทยประกาศจะแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลก็เลื่อนไปก่อน
ค่ะ
นะ แล้ว เปลว สีเงินก็บอกว่าทีนี้จบข่าวโรคเลื่อน ต่อไปนี้เป็นข่าวสเปะสปะประจำวัน นะหนึ่ง 10 สิงหาทักษิณจะกลับไหม นะก็ไม่รู้นะเห็นชูวิทย์บอกเลื่อน อุ๊งอิ๊งบอกชูวิทย์เพ้อเจ้อส่วนภูมิธรรมบอกกลับแน่
อืม
ส่วนผม เปลว สีเงินบอกว่าคุกแน่ คนหนึ่งบอกเลื่อนคนหนึ่งบอกกลับแน่ เปลว สีเงินบอกคุกแน่
เออ
นะ คำถามที่สองแล้วแบบนี้นายเศรษฐาจะได้เป็นนายกไหม
ค่ะ
นะ เปลว สีเงินบอกยากนะเพราะแค่เพื่อไทยบอกจะเสนอเป็นนายกเท่านั้นแหละในทุนบ้านจัดสรรสูงยาวเข่าดีคนนี้
อืม
เหมือนถูกจับเข้าเครื่อง MRI ไส้กี่ขดไฟฟ้ากี่เม็ดจุดซ่อนเร้นตรงไหนที่คนภายนอกไม่เคยรู้มาก่อนได้รู้กันหมด รู้ชนิดรู้เช่นเห็นชาติ แล้วเพื่อไทยจะตัดสินใจยังไงยังจะเสนอชื่อนายเศรษฐาต่อไป หรือจะเปลี่ยนเอาแคนดิเดตนายกอะไรอุ๊งอิ๊งชัยเกษมคนใดคนหนึ่งเสนอแทน
อืม
บรรยากาศสุ่มเสี่ยงปานสงครามรัสเซียยูเครนอย่างนี้ ทักษิณผู้ยังรู้ทุกอย่างยกเว้นตนเอง ไม่กล้าโยนลูกสาวสุดที่รักลงบ่อจระเข้หรอก อ้าวงั้นก็เก้าอี้นายกหล่นทับตีนชัยเกษมนะสิ
อา
ถ้าผมเป็นชัยเกษมใครถามว่าอยากไหม ตอบได้เลยว่าสั่นไปทั้งตัว ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าถูกจับเข้าเครื่อง MRI สำรวจความโปร่งใสไหมล่ะ
ค่ะ
ไล่มาตั้งแต่สมัยเป็นอัยการสูงสุด จนล่าสุด มาดูแลเรื่องกฎหมายให้เพื่อไทย ให้ทักษิณในเพื่อไทยทุกวันนี้ เปลวสีเงินบอกแฮ่สุขภาพผมไม่ค่อยดีขอบายดีกว่า
ค่ะ
นะเอ๊ะมันอะไรกันนี่ ก้าวไกลก็ว่ามีพิธาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคคนเดียว เมื่อพิธาเป็นพิโทก็เลยหมดตัวเล่น คันถึงคิวเพื่อไทยมีตั้ง3คน เรียกว่าอะไรยนต์เหลือเฟือแต่แทนที่จะลื่นปลื้ดนะกลายเป็นว่าสตาร์ทปุ๊บไม่ว่าเครื่องไหนดับปั๊บ
อืม ค่ะ
สงสัยจะอาถรรพ์มูเตลูซักก็ไม่รู้ สรุปเป็นว่าที่กะการกัน วันนี้ประเทศไทยจะได้นายก คนที่30ชื่อเศรษฐา คือเดิมกำหนดจะเลือกกันวันนี้4 สิงหา
ค่ะ
มีอันเป็นไป เป็นคนที่2ต่อจากพิธา แล้วการโหวตเลือกนายกครั้งต่อไปจะมีเมื่อไหร่ คำตอบคือหลังวันที่16สิงหาส่วนจะเป็นวันไหนอยู่ที่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญในวันนั้นเป็นหลัก พวกก้าวไกลและพวกนักวิชาการผลาญชาติคงชอบ เพราะเห็นว่าบอกให้ยืดไปอีก10 เดือน
อืม
รอให้สวชุดนี้หมดอายุไปก่อนแล้วค่อยให้สส500โหวตเลือกนายกกันเอง เศรษฐกิจบ้านเมืองฉิบหายช่างมันพวกกูหวังได้ประโยชน์เป็นพอ นี่ รุ่นใหม่จะไล่เมืองเขาคิดแบบนี้ ก็อาจจะถามกันต่อเมื่อราตรียาวนาน เมื่อราตรียาวนานออกไปเช่นนี้ใครหนาว เศรษฐานั่นแหละหนาวนะกับการ นะจุดๆนะ ว่าวนายกแต่ดันไม่มีลมส่ง คือแกใช้คำว่าชักว่าวนายก คือ ว่าวจริงๆไม่ต้องยิ้ม ว่าวจริงๆไม่เล่นว่าว
เล่นว่าว เออ
แกแต่ป๋าเปียวใช้คำว่าชักว่าวผมเลยตกใจ ก็เลยต้องอ่านข้ามไปก่อน
ไม่มีลมส่ง
นะ เล่นว่าวอ่ะนะ ดึงว่าวขึ้นลมขึ้นฟ้ามันต้องมีลม
อืมๆใช่
นะแต่ เปลว สีเงินบอกว่าชักว่าวนายกแต่ดันไม่มีลมส่ง ว่าวจริงๆนะว่าวนายกนะส่วนเพื่อไทย ผมว่าแอบผ่อนลมออกปากด้วยความโล่งใจด้วยซ้ำ อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครึ่งเดือนที่ยืดออกไปทำให้มีเวลามองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังให้รอบคอบยิ่งขึ้น ก่อนตัดสินใจเชิญพรรคไหนเข้าร่วมตั้งรัฐบาลบ้าง รวมทั้งตัวนายกด้วย กับเศรษฐาก็ทำให้เพื่อไทยเกือบซ้ำรอยก้าวไกลเคราะห์ดีที่ศาลรัฐธรรมนูญช่วยเซฟโดยปริยาย ฉะนั้นกับการที่จะเอาใครขึ้นเป็นนายกรอบต่อไป คนเพื่อไทยเองไหมหรือพรรคอื่นที่เชิญมาร่วมต้องชั่งให้ดี
อืม อืม
คือ เปลว สีเงินเนี่ยบอกว่าถ้ามีการโหวตวันนี้นะเสนอเศรษฐาไปเนี่ยตกแน่นอน
ค่ะ
ไม่ได้เสียงจากสวครบแน่นอนเห็นไหม เปลวสีเงินบอกการเสนอรอบนี้ ต้องผ่าน376เสียง ไม่งั้นเพื่อไทยจะต้องไปยืนหนาวกับเศรษฐา เท่าที่เห็นตอนนี้เพื่อไทยจะเอาพรรคไหนร่วมตั้งรัฐบาลบ้าง หลักๆก็มีภูมิใจไทย
ค่ะ
ชาติไทยพัฒนาประชาชาติ ชาติพัฒนากล้าและเสรีรวมไทย ไม่มีพลังประชารัฐของลุงป้อมในบัตรเชิญ แต่ว่าหลังจากนี้ผมประเมิน ผมในที่นี้คือเปลว สีเงิน
ค่ะ
พลังประชารัฐต้องได้รับเทียบเชิญแน่ ส่วนรวมไทยสร้างชาติเห็นเลขาพรรคเอกนัฏบอกยินดีทำหน้าที่ฝ่ายค้านไม่วอกแวก กับการไปร่วมรัฐบาล
อืม
ผมก็ว่าคิดถูกที่สุด พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเป็นแฝดคนละฝาแล้วแยกกันไปอยู่ พลังประชารัฐไปเป็นรัฐบาลกับเพื่อไทย รวมไทยสร้างชาติไปเป็นฝ่ายค้านกับก้าวไกลกิ่งทองใบหยกนะผมว่า
อืม
เนี่ยเปลว สีเงินบอก
ค่ะ
แต่เห็นชัยธวัฒน์เลขาก้าวไกลบอก เขาไม่เป็นฝ่ายค้าน แต่ไปอยู่ในฐานะผู้แทนราษฎร ก็น่าเห็นใจกับพรรคที่ทำใจไม่ได้
อืม
ถ้าแบบนี้รัฐสภาไทยยุคนี้จะมี3ฝ่าย ฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
ฝ่ายค้าน และฝ่ายใกล้คุก
<chuckles>
ฝ่ายใกล้คุกที่คุณเปลวสีเงินบอกคำว่าใกล้อยู่ในวงเล็บด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ เออ
ฝ่ายคุก ฝ่ายค้าน ฝ่ายคุก
เออ
นะฝ่ายใกล้คุก
ค่ะ
แม้คนก้าวไกลเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง เมื่ออดเป็นรัฐบาลก็พลอยอดเป็นไปด้วยตามรัฐธรรมนูญนะ เอาละ นะคือพอเป็นรองประธานสภาแล้วเนี่ย ในรัฐธรรมนูญบอกว่าผู้นำฝ่ายค้านต้องมาจากพรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
ไม่ได้เป็นประธานหรือรองประธานเพราะฉะนั้นก้าวไกลก็ต้องอดตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านไปด้วย
ค่ะ
เปลว สีเงินบอกว่ามาถึงประเด็นเดากันบ้างทีนี้ ผมรู้ว่าทุกคนแหละอยากรู้ใครนะจะมาเป็นนายกคนที่30เปลว สีเงินบอกเห็นอาจารย์พินโยพงษ์เจริญ ท่านใบ้ ว่าคนที่จะเป็นนายกไม่ใช่พอพานก็ ปอปลา พอพาน ปอปลา
อืม
ท่านเป็นอาจารย์โหราศาสตร์นะอาจารย์พินโยพูดตามหลักโหรแต่เปลว
ค่ะ
สีเงินบอกผมไม่ใช่โหรแต่แฟนๆชอบถามจะไม่ตอบซะเลยก็กลัวเสียฟอร์มจึงแฉลบไปตอบว่า ไม่ปอปลาก็ออ่าง
ค่ะ
แล้วเห็นแม่หมอฟองสนานออกโทรทัศน์ ขานไขนะยืนเดียวยืนขาเดียวเป็นขาด้วนเลย เลย16 สิงหาไปดวงคุณอนุทินพุ่งทะลุเก้าอี้นายก
เออ
เขาว่ากันไว้อย่างนี้
ค่ะ
แม่หมอฟองสนานแทงเต็ง อนุทิน ส่วนผม พวกนักเลงทัวโปไฮโลน้ำเต้า ยึดภาษิตที่ว่ากักกักเหม็งเหม็งเป็นนักเลงได้นาน
อา
จึงแทงกักทั้งปอปลาและออ่างกันหมดตูด
ค่ะ
ภาษาไทยเกือบทั้งร้อยรากศัพท์มาจากบาลีสันสกฤต ภาษาบาลีนั้นมีตัวอักษร33ตัว ปอปลา ปอป้อม
อืม
ออ่าง ออนุทิน
ค่ะ
นั้นมี แต่สอสาลา ไม่มี เห็นไหมสอสาลาไม่มี
ค่ะ
สอสาลาชื่อใครเศรษฐา
อ๋อ
ไม่มี นะแต่ออ่างอนุทิน
เออ
มี
มี
ปอปลาป้อม
ค่ะ
มีโอกาส แสดงว่าปอปลาหรือออ่างคุณเศรษฐาหรือคุณ
ไม่ อา
เปลวสีเงินแทงกักไปสองคนนี้
ค่ะก็ยังอักษรเดิมที่ป๋าเปลวเคยบอกนะปอปลาออ่างนะคะ
แต่ว่าคราวนี้ลงชื่อเลยไงปอป้อมเลย
ค่ะ เออ
แล้วก็ออนุทินเลยออกชื่อเลยคราวนี้
ค่ะ ไม่ ไม่มีเอดอา
นี่เปลวสีเงินคนปลายซอยว่าด้วยเรื่อง
<chuckles>
อักษรปริศนา นายกนะ
ค่ะ
ซึ่งตัวอักษรนี้ก็คือแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทยคนเดียว
ค่ะ
แล้วของพรรคพลังประชารัฐคนเดียว ก็หมายความว่า แคนดิเดตของนายกเพื่อไทยในสายตาคุณเปลวสีเงินเนี่ย
อืมไม่มีไม่ได้เลย
ไม่ผ่านเป็นนายก
อืม
แล้วเพื่อไทยเนี่ยก็จะต้อง ร่วมกับ พลังประชารัฐกับภูมิใจไทย สุดท้าย แล้วนายกจะมาจากพรรคสองพรรคดังกล่าวไม่พรรคใดก็พรรคหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันจะตอบโจทย์ที่เพื่อไทยเองต้องการด้วย ใช่ไหมถ้าแบบนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้
อืม ค่ะ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store